สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานดวงของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อืม มาเข้าสู่การทำนายดวงกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีการงานการเงินความรักสุขภาพนะจ๊ะนะคะ ไพ่ The Emperor นะคะ เจ็ดดาบนะ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดเจ็ด <laughs> นะคะ เซเว่น มาบ่อยมากนะคะ เอ่อ The Tower The Star สองดาบนะจ๊ะ ไพ่ Queen of Wands อืม พลังงานของ The Hermit นะคะ King of Wands แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ เออ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีค่ะนะคะ เดี๋ยวดูในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกันก่อนนะคะ เป็นเช่นไรนะคะ ชีวิตก็โลดโผนมากค่ะ ชาวราศีพฤษภนะ เจอเรื่องของความผิดหวัง การโดนหักหลัง หรือแรงปะทะที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่มันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีนะคะ ภายใต้วิกฤตมักจะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ตามมา เพราะว่าทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับศาสนามากขึ้น เชื่อในเรื่องของพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพต่างๆ ทำให้คุณได้มีโอกาสฝึกสมาธินะคะ อย่างตั้งมั่นนะคะ มันเป็นเส้นทางธรรม เส้นทางแห่งศาสนา เส้นทางแห่งการสร้างบารมีของคุณนะคะ หลังจากที่คุณเจอเหตุการณ์ที่แบบร้ายๆรุนแรงเนาะ คุณก็เปลี่ยนนะคะ จากคนที่ใจร้อนก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขุมนะคะ มีความเข้าใจโลก มองทุกอย่างอย่างทะลุถ่อง เหมือนมองแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ ซึ่งในเดือนนี้อ้อยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะถูก เอ่อ ชีวิตของคุณจะถูกควบคุมนะคะ ด้วยพลังงานที่ดีนะ เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ จะปกปักรักษาจะคุ้มครองดูแลคุณดีมาก ชีวิตของคุณโดนคุกคามมาหนักมาก โดนทำร้ายมาหนักมากเลยนะคะ มีคนคอยทำอะไรแบบอยู่ในที่ลับอยู่ในที่มืดนะคะ แต่ในเดือนนี้เขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ เขาก็จะหมดฤทธิ์หมดเดชนะ ไม่สามารถที่จะมาคุกคามมาตามทำร้ายมากลั่นแกล้งอะไรคุณได้นะคะ ทุกอย่างก็จะหมดไปนะคะ ในปัญหาตรงนี้ อืมเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของการงานกันค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไร ก็ทำงานเกี่ยวข้องกับไฟฟ้านะคะ ความเสี่ยงไหม งานที่มันเสี่ยงภัยอ่ะ กู้ภัย เสี่ยงภัย หรือเกี่ยวข้องกับพลังงานเชื้อเพลิง พลังงานไฟฟ้านะคะ หลายท่านก็ต้องพัดถิ่นนะคะ พัดถิ่นห่างไกลจากครอบครัวไปทำงานนะคะ อยู่เกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิงเนาะนะคะ แล้วก็หลายคนก็ทำงานเกี่ยวข้องกับบริษัทองค์กรต่างประเทศรวมไปถึงงานสอนการเป็นครูบาอาจารย์งานบัญชีงานขายด้วยการขายชีวิตของคุณนะคะไม่ธรรมดา <laughs> ความไม่ธรรมดาคือเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบไม่ธรรมดานะคะ ค่อนข้างเจอแรงปะทะมาสูงนะคะ The Tower คือ ผิดหวังล้มลุกคลุกคลานเจอคนคอยที่เจอคนคอยสกัดขาดาวรุ่งนะคะเพราะด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่มีความรู้เฉพาะทางสูงมากมีทักษะที่ดีนะคะเป็นคนเก่งนะทำอะไรออกมาก็จะมักจะได้รับการตอบรับดีมันทำให้มีคนไม่พอใจมีคนไม่ชอบแล้วคอย ขัดขวางนะคะคอยปองร้ายคอยจ้องทำร้ายคุณนะไม่ว่าจะเป็นใส่ร้ายป้ายสีให้คนอื่นเกลียดชังให้ลูกค้าหายหรือว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณล้มเหลวในเรื่องของการงานทำให้คุณไปต่อไม่ได้แต่สิ่งไม่ดีมันก็จะสะท้อนคืนกลับไปหาเขานะคะ ตัวเขานั่นแหละนะคะที่จะเป็นฝ่ายที่ลำบากเองแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลักๆนะคะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนองค์กรโยกย้ายสถานที่ทำงานเพราะคุณไม่สามารถที่จะอยู่ทำงานภายใต้ แรงกดดันแรงปะทะการทะเลาะวิวาทหรือการโดนจ้องจับผิดนะคะ อ่ะตรงนี้มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงสูงมากเลยนะคะอาจจะได้ย้ายไปอยู่ในส่วนที่เราถนัดมากขึ้นนะคะหรือว่าบางคนต้องย้ายเพราะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะคุณจะพ้นมลทินของการถูกใส่ร้ายป้ายสีและจะเป็นช่วงพลิกฟื้น หน้าที่การงานของคุณจะเติบโตคุณจะมีสมาธิตั้งมั่นในการกลับมาตั้งใจทำงานให้มาเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะเนาะอืมใครที่คอยกีดกันนะคะคอยทำร้ายคุณขัดขวางคุณ ไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้แล้วพลังงานทุกอย่างจะต้องยุตินะเนี่ยมีศัตรูในที่ลับนะอิจฉามากเลยบางคนนะเป็นลูกน้องบริวารที่เคยที่คุณเคยไล่ออกไหมอืม เคยเสียผลประโยชน์จากคุณนะคะอ่ะคอยวนเวียนกลั่นแกล้งคุณอยู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนพ้องนะคะคนอยู่ในอาชีพเดียวกันวงการเดียวกันก็ได้นะคะทำร้ายคุณนะแต่สุดท้ายแล้วน่ะนะคะอ้อมมองว่า คุณจะผ่านนะคะคุณจะอยู่ในจุดของความปลอดภัยนะคะ อืมคุณจะรู้สึกนอนหลับฝันดีอยู่อย่างสบายใจอยู่อย่างมีความสุขพลังงานตรงนี้จะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องอำนาจบารมีการเลื่อนตำแหน่งด้วยเครดิตความน่าเชื่อถือในการทำงานก็จะกลับมาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเส้นทางในการทำงานของคุณต่อจากนี้จะปลอดภัยจะไม่มีใครมายับยั้งจะไม่มีใครมาสกัดคุณได้นะคะอืม แล้วในเพิ่มเติมในเรื่องงานคุณอาจจะได้ เป็นนายตัวเองเนาะนะบางคนบอกท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้จะเป็นได้อย่างไรบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องลงทุนใหญ่ไงคะทุกคนเราเริ่มจากจุดที่เล็กๆเป็นและเป็นความถนัดนะคะเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบนะตรงนี้ก็จะช่วยช่วย ช่วยปูทางให้คุณได้เช่นเดียวกันนะคะอืมพลังงานก็จะออกมาแบบนี้นะนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่เขาให้เห็นขึ้นมานะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองเขาก็บอกว่า เอ่อ ล้มเหลวมาก เพราะว่าอาจจะโดนโกงนะ โดนยักยอกทรัพย์นะคะ ลูกน้องบริวารยักยอกไป ฝ่ายบัญชีเอาไปอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเคยผ่านการโดนปิดกั้นความล้มเหลวอะไรต่างๆ ต่างๆนานานะนะคะ เจอมาเยอะมาก นะคะ ถามว่ามันจะมีหนทางแห่งการพลิกฟื้นได้สำเร็จไหม มันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะไพ่เขาก็บอกชัดเจนนะคะ อืม ว่าในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดูการเงินเพิ่มเติมนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นในเรื่องของความมั่นคงนะ แต่มีคนคอยขัดขวาง ไม่อยากให้คุณได้เงิน ไม่อยากให้คุณได้ปลดหนี้ ไม่อยากให้คุณได้สุขสบายอ่ะ มีคนกีดกัน ขออนุญาตดูคนกีดกันหน่อย เป็นใคร เนี่ยคิดประสงค์ร้ายมาก บางคนนะ ทำของใส่คุณด้วยนะคะ เดทเนี่ย เรื่องวิญญาณ เรื่องเร้นลับนะคะ แต่ว่า มันถึงเวลาแล้วเนาะ เขาคิดว่า คือคุณจมอยู่กับความเครียด การหมุนเงิน การเงินไม่พอใช้ ทุกอย่างฝืด ฝืดไปหมดเลยอะค่ะ เขา เขาบอกว่าคุณจะหลุดพ้นตรงนี้ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในไม่ช้านี้ ขอดูทิศทางการเงินของคุณนะคะ จะดีขึ้นไหมนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้นอะประมาณกลางเดือน กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วอะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะทุกคนนะ คุณต้องอดทนนิดนึงนะ แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือควบคุมสมาธิของตัวเองเพื่อที่จะได้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง มันต้องเป็นเช่นนี้นะคะเนาะ อืม เพราะว่าบางครั้งแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะเงินคุณอะนะคะ อยู่แบบลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะคะเขาก็บอกว่าพยายามสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิไว้นะคะ มารจะได้ไม่มาขวางคุณ แล้วก็คุณก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของคุณ ทำอย่างต่อเนื่อง ทำเยอะๆนะคะ อืม แล้วคุณก็จะผ่านวิกฤตในเรื่องเงินไปได้นะคะ พลังงานสิ่งที่เห็นขึ้นมาคือ หลายคนเหนื่อยอะนะคะ เจออะไรจุกๆหนักๆนะคะ อ่ะ ผ่านไปได้แน่นอนนะคะ แต่ต้องระมัดระวัง ทีนี้คนที่คิดร้ายเนี่ยนะคะ ขัดขวางนะคะ อืม ไม่ให้คุณได้ดิบได้ดีเนี่ยนะคะ จะหยุดไหม เขาจะหยุดทำร้ายคุณได้ไหม นะคะ คนคนนี้ถามว่าหยุดได้ไหม เขาความริษยาเนาะ สุดท้ายก็ต้องหยุดแหละนะคะ มันจะต้องมีเรื่องที่เขาจะต้องไปแก้ไขเรื่องปากท้องครอบครัวชีวิตของเขานะคะ อืม แพ้ภัยตัวเองกันไปนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้ อืม อ่ะ เรามาดูในเรื่องของ ดวง สุขภาพกันนะคะ สุขภาพของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ดีไหม โอเคหรือเปล่า สำหรับสิ่งที่ครูเห็นขึ้นมาในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ที่ผ่านมาอุบัติเหตุ นะคะ เป็นเยอะอะค่ะ ออดๆแอดๆด้วย เกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับปวดขมับ ปวดเบ้าตา ปวดต้นคอ อ่า ฐานกะโหลกเนี่ย คุณจะปวดอยู่บริเวณเนี้ย มันจะเกี่ยวข้องกับเส้นคอร์ดนะคะ อืม มันทำให้อารมณ์ของคุณสวิง เบลอ เหนื่อยนะคะ ก็แปรปรวนอยู่เหมือนกัน แม้มันก็มีผลต่อการทำงาน มีผลต่อการใช้ความคิดนะคะ สมาธิคือไม่ค่อยนิ่ง แต่ทีนี้ในจุดนี้เขาก็บอกว่า คุณจะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น ควบคุมสมาธิ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่การเปลี่ยนแปลงอยู่ในเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ การใช้ชีวิตนะคะ เมื่อก่อนอาจจะประมาท ดูไม่ค่อยมีวินัยในการดูแลตัวเองเลย อยากกินอะไรก็กิน อยากทำอะไรก็ทำนะคะ อยากลดความอ้วนก็กินยาลดความอ้วน ไม่ได้ออกกำลังกาย เหมือนคุณทำอะไรที่มันผิดวิธีการไปหมดเลยอะนะคะ เขาก็บอกว่าในเดือนนี้ก็ ก็อาจจะมีจุดของการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะอยู่กับความเป็นธรรมชาตินะคะ ฮีลตัวเอง มีวินัยในการใส่ใจตัวเองมากขึ้น ที่สำคัญคือมีสมาธิต่อการดูแลตัวเอง ซึ่งมันก็จะทำให้คุณรู้สึกสดใสสดชื่นนะ คุณดูคุณมีแบบแผนการของการดูแลตัวเองมากขึ้น อย่างเคร่งครัด บางคนมีเป้าหมายอะนะคะ ในชีวิตนะคะ ทำให้คุณจะต้องลดความอ้วน เช่น ไปประกวดนางงาม มีเป้าหมายที่จะต้องตั้งครรภ์มีลูก มีเป้าหมายต่อภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ ความน่าเชื่อถือ ทำให้คุณจะต้องลดความอ้วนให้ได้ ซึ่งตรงนี้คุณก็ทำได้สำเร็จนะคะ มาต่อนะคะ ในส่วนของดวงความรักคนโสดนะคะ ในนี้ไม่มีความรักเลย มีแต่เรื่องงาน มีแต่เรื่องชีวิต มีแต่ในเรื่องของ ความการสร้างแรงผลักดัน ความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งในพลังงานสิ่งที่โชว์ขึ้นมา เขาก็บอกว่าคุณอาจจะเจ็บกับความรักมาเยอะเหมือนกัน เพราะคุณมักจะโดนหักหลังหรือ คุณค่อนข้าง คาดหวังอะนะ แต่ความ ความคาดหวังของคุณมันแตกดับนะคะ แตกสลายไปนะคะ หลังจากที่คุณเคลียร์ปัญหาชีวิตคุณได้ เคลียร์คนที่ toxic เคลียร์การเงิน เคลียร์ทุกอย่างแล้วชีวิตของคุณจะมั่นคงนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นความมั่นคงที่คุณอาจจะดูสุขุม ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะ พลังงานของคุณอาจจะดูดุ ดูน่ากลัว ดูน่าเกรงใจ นะคะ ทำให้คนจะ คนที่เขามองเข้ามาอาจจะมีความหวาดหวั่นนะคะ มีความกล้ากล้ากลัว ไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกอะไรกับคุณมากนักนะคะ สำหรับตรงนี้เอามองว่าคนโสดมีเนื้อคู่ มีเนื้อคู่ตัวจริงที่ผ่านมาล้มเหลวก็ช่างมันนะคะ นั่นคือไม่ใช่เนื้อคู่ตัวจริงของคุณ นะคะ คุณจะได้เจอคู่ครองคนรักนะคะ คนสำคัญนะคะ ซึ่ง เขาน่าจะเป็นคนที่รอคอยคุณน่ะนะคะ ก่อนที่คุณจะได้เจอเขาคุณต้องผ่านความล้มลุกคลุกคลานหนักมากเลยนะคะทุกคน คุณต้องเจออะไรที่แบบจุกๆ การเรียนรู้ชีวิตทำให้คุณเติบโตมากขึ้น คุณจะต้องอยู่ในจุดนี้ค่ะนะคะ อืม แต่สุดท้ายแล้วอ้อมมองว่าคุณจะได้เจอ คุณจะได้เจอคนที่ เป็นรักต่างวัย อายุเยอะมากกว่าคุณนะ อายุเยอะมากกว่า แต่เขาเป็นคนที่ใจดีนะคะ เขาเป็นคนที่ใจดี เขาเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือจะเป็นคนที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะ ด้วยฐานะ ด้วยความเป็นอยู่นะคะ ของเขาดีอ่ะ เขาก็นำพาให้คุณดีไปด้วยนะคะ อืม คุณจะเจอความรักที่เป็นตัวจริงนะคะ คนนี้มาเนี่ยดูแถวนี้อำนาจบารมีการเติบโตนะคะ ซึ่ง เขามีความแตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิงนะคะ คุณดูแถวของคุณ โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานมามากเลยอะ เหมือน เหมือนก่อนที่คุณจะได้เจอเขา คุณต้องตะเกียกตะกาย เพื่อสร้างบารมี เพื่อปรับปรุงตัวเอง เพื่อพัฒนาทุกอย่าง เพื่อเรียนรู้จากพลังงานด้านลบ เมื่อเพื่อชดใช้เวรกรรมก่อนที่จะได้เจอเขาอะ คนที่หนักคือคุณนะคะ เอาเรามาดูกันนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นยังไงนะ มาแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะทุกคน ความรักครั้งนี้มาแบบเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะว่า คุณไม่ตั้ง คุณคิดไม่ถึงเลยว่า อู้ ระดับนี้จะเข้ามาหาเราเหรอ เอ่อ เขาจะมองมาที่เราเหรอ เขาจะสนใจเราเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ด้วยฐานะ ด้วยความสำเร็จ ด้วยชื่อเสียง ความภูมิฐานของเขา คุณจะตกใจมากที่เขามาตกหลุมรักคุณ ที่เขามาสนใจคุณนะคะ อ้อบอกเลยว่าเขา crazy มากๆ เขาชอบคุณมากนะ อืม เขาชอบคุณมากๆนะคะ เขาน่าจะรู้จักคุณแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เคยสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรมากนะคะ น่าจะอยู่ในระดับแบบ เห็นคุณทางโซเชียล เห็นคุณทางสื่อ เห็นคุณทางผลงาน ความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน รู้สึกชอบ รู้สึกถูกชะตา อยากทำความรู้จักเพียงแต่เข้าหาคุณทันทีไม่ได้ เหมือนรอจังหวะที่เหมาะสมอะไรเช่นนี้นะคะ ก็คนคนนี้นะ อาจจะเป็นชาวต่างประเทศได้นะคะ เป็นรักที่มั่นคงมาก เขาอยู่ในระดับไหนเนี่ย ขออนุญาตดูหน่อย โอ้ เขาต่างจากคุณจริงๆนะ อืม ก็ระดับสูง สูงมาก มีแต่คนเคารพนับถือ มีแต่คนเคารพยำเกรงเขา เกรงใจเขา เขามีอำนาจบารมีในการสั่งการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัท หรือ ซี อี โอ หรือผู้จัดการ หรือเอาง่ายๆคือคุณจะรู้สึกว่าเกินเอื้อมคุณน่ะ สำหรับคนคนนี้ในสถานะที่คุณเป็นอยู่อ่ะ กับเขาอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า ว้าว ทำไมมันแตกต่างกันนักเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบเกินเอื้อม เออ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ <laughs> นะคะ พรหมลิขิตทำงานให้นะคะ คุณจะได้ คุยกับเขาแล้วแหละ คุณจะได้คุยกับเขา อ้อคิดว่าเขาจะน่าจะ เข้าหาคุณ เหมือนเขากำลังสืบสำรวจ อืม แอบส่อง แอบดูนะคะ อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาสนใจคุณมาก เขาบอกว่าคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็น working woman นะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้นำอ่ะ ดูเป็นคนที่ ดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นนักพัฒนาตัวยงเลยนะคะ แล้วก็ ชอบที่คุณดูเป็นคนมีพลังงานบวกในตัวเอง คิดบวก ทัศนคติดี ดูมีความสุขอยู่ตลอดเวลา เอ่อ ดูมีเสน่ห์ในการสื่อสาร มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ พวกเขาชอบคุณมากเลยอ่ะ เขาชอบ เขาแสดงว่าเขารู้จักคุณผ่านเรื่องงานนะ อ่า ผ่านในเรื่องงาน เขารู้สึกพึงพอใจมาก แบบ ชอบ ชอบที่สุดแล้ว <laughs> อะไรประมาณเนี้ย เอ่อ เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงจริงๆทุกคน เขาแอบส่องคุณอยู่ตอนเนี้ย เขาดูคุณอยู่ คนดูคุณอยู่ไกลๆแปลกมากนะคะ เออ มีเกณฑ์เป็นต่างชาติได้เหมือนกัน <laughs> นะคะ เหมือนเขาดูอยู่ไกลๆอ่ะ มันดูสิไม่มีไพ่ต่าง ไม่มีไพ่ประเทศไทยเลย เหมือนเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ หรือ เออ แปลก แปลกนะ เขาถึงบอกว่าเป็นอะไรที่คุณคาดไม่ถึงเหมือนกันว่า โอ้ มันมีความเป็นไปได้หรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีความเป็นไปได้ ไม่ต้องอะไรมากหรอก เดี๋ยวจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะคะ อืม คุณจะได้เจอกันกับเขาแน่ๆใช่ไหม แน่ๆค่ะ แน่ๆ เขาบอกว่าทุกอย่างถูกล็อกเอาไว้แล้ว แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเคลียร์ส่วนใหญ่นะ เขาปล่อยให้คนคนนี้เข้ามาหาคุณไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่จบเวรกรรมอ่ะ อืม คุณจะต้องเคลียร์วิบากกรรม คุณจะต้องเรียนรู้ คุณจะต้องทำตัวให้สุขุม คุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้ถูกจุดอะไรเช่นเนี้ยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเขากำลังขัดเกลาคุณอยู่ หมายถึงเบื้องบนเนี่ยนะคะ แล้วคุณจะได้เจอเขานะ คุณจะได้เจอเขาคนคนนี้นะ เขาเป็นคู่ครองของคุณมาจากอดีตชาติอะนะคะ เป็นคู่ที่มีความผูกพัน พลัดพรากกันไป ต่างคนต่างไปใช้หนี้เวรกรรมสุดท้ายก็ อ่า วนกลับมาเจอกันอะไรเช่นนี้นะคะ อืม เรามาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของดวงความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไง ซึ่งสำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจน ไม่เอาแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหวแล้วไหมคะ คุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยง หรือดูเป็นพิษเป็นภัยต่อชีวิตของคุณมากมายเลยนะคะ ไพ่ The Tower ขึ้นมาเหนื่อยมากนะคะ เขาให้คุณอยู่ในความลับ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่สมเกียรติของคุณเลย คุณเป็นคนที่รักความสง่างาม รักความดูดี รักการให้เกียรตินะคะ แล้วคุณก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวด้วย แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณคือ โอ้ย ดูไม่ให้เกียรติคุณเลยอะนะคะ จะคุยก็ไม่เปิดเผย ลับๆล่อๆนะคะ คุณอาจจะไม่ชอบนะกับสิ่งนี้ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของคุณนะ สองดาบคือทัศนคติไม่ตรงกัน พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง ความเห็นความเชื่อไม่ได้ไปทางเดียวกัน มันมีแรงปะทะต่อกันอยู่เสมอ หรือนิสัยส่วนตัวอะไรบางอย่างของเขานะคะ ที่โชว์ขึ้นมา ความเป็นนิสัยส่วนตัวนะตรงเนี้ยน่าจะเป็นความอีโก้ ความก้าวร้าว อืม ความ เขาเรียกว่าอะไรดีอะค่ะ อ่า เหมือนคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอะนะ อีโก้สุดๆ อะไรประมาณเนี้ย แต่คนนี้เขาก็กำลังแย่นะ นะ ตอนเนี้ย เมื่อก่อนคุณแย่นะ แต่ตอนนี้เขากำลังแย่ เขาบอกว่าตอนนี้คุณตัดสินใจเริ่มต้นใหม่แล้วอะ คุณไม่ได้แคร์อะไรเลย คุณหันหลังให้เขาแล้วนะคะ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวข้องฝั่งคุณแบบตัดจบให้แล้ว <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องให้เขามายุ่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ดู ดูทางคนที่คุณคุยด้วยเป็นยังไงเวลานี้ สภาพนะช่วงนี้หน่วยนะ ไม่มีความสุขค่ะ คิดถึงคุณ คิดถึงวันวาน คิดถึงความ perfect คิดถึงสิ่งที่คุณเคยมอบให้มีแต่เรื่องดีๆ ความอบอุ่น ความปลอดภัยนะคะ ชีวิตเขาอะไม่มีความสุข เหมือนอยู่ภายใต้ความกดดัน มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง ที่เขาจะต้องปรนเปรอในเรื่องของการเงินให้ให้ทางนู้นอยู่ตลอดอะนะคะ เขามองคุณเป็นยังไงในเวลานี้ เขามองว่าตอนนี้ชีวิตคุณดีจังเลยอะ อุดมสมบูรณ์ มีความสุขนะคะ แล้วก็คุณก็ยังคงทำงานหนักเหมือนเดิมเนาะ <laughs> นะคะ หรือคุณอาจจะดูเป็นคนใจแข็งมากนะคะ เป็นคนคำไหนคำนั้นนะ ปฏิเสธก็คือปฏิเสธนะคะ เขาบอกว่าพลังงานคุณตอนนี้ดูน่าเกรงใจ น่าเกรงขามมากๆนะ แบบไม่เล่นน่ะ ไม่ใช่คนที่จะจะมานั่งหล่อแหละเล่นๆได้เหมือนเดิมแล้ว ไม่ใช่เลยนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเอื้อมไม่ถึงคุณแล้วค่ะ ตอนนี้นะ คุณดูลึกลับ เมื่อก่อนเขามองคุณเป็นคนแบบหัวอ่อนน่ะ พูดอะไรก็เชื่อ แล้วต้องคอยตามใจเขา คอยตามเขาอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ แบบเหมือนเด็กน้อยอ่ะ อ่อนต่อโลก เขาพูดอะไรก็ฟังนะคะ หรือเป็นคนใจดีอะไรอะไรก็ได้ แต่พลังงานตอนนี้คือมันพลิกไปหมดเลย อีกด้านหนึ่งคือเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของคุณ ความสุขุม ความเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าความสูงส่งอะไรบางอย่างในตัวของคุณแล้ว เขาเอามองง่ายๆเหมือนผู้ดีค่ะ สิ่งที่เขามองคุณเนี่ย เหมือนผู้ดี ผู้ที่มีอำนาจบารมี ผู้ที่แบบดูดุดันนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณสูงส่งมากตอนนี้นะคะ เขาเขาแบบเอื้อมไม่ถึงแล้วอะค่ะ ไม่กล้าที่จะก้าวหา ไม่กล้าที่จะพูดนะคะ อืม เมื่อก่อนนี้แบบนะ มั่นใจมาก มั่นใจในตัวเองสุดๆนะนะคะ อืม ชอบมีคำพูดที่เสียดแทงหัวใจคุณ ทำร้ายความรู้สึกคุณ แต่พลังงานตอนนี้คือคุณนิ่ง น่าเกรงใจ น่าเกรงขามมาก แล้วก็ไม่มาแบบคุณไม่ใช่คนที่แบบจะเล่นๆอะไรได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ คือตัวคุณรักในเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองค่ะ หลักๆเลยนะคะ คุณเคยรอเขาได้ คุณเคยอดทนในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเคยมองโลกในแง่ดีแต่ทุกอย่างมันจบไปแล้วอะค่ะนะคะ ตอนนี้คุณไปข้างหน้าอย่างเดียว คุณรักในเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆ นั่นแปลว่าเขาต้องเหยียบย่ำน้ำจิตน้ำใจของคุณแบบหนักเลย ถึงทำให้คนใจดีสบายๆอะไรอะไรก็ได้แบบคุณเนี่ย ตัดได้ง่ายๆ ตัดแบบไม่เอา ไม่เหลียวหลังเลยนะคะ เพราะคุณเลือกศักดิ์ศรีของตัวเองค่ะนะคะ คุณจะอยู่อย่างมั่นคงและคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอะไรเขาเลยนะคะ คุณมีความสุขมากณเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นใน part นี้คือ คุณน่าจะเป็นฝ่ายแบบตัดจบนะ ตัดจบยุติสิ้นสุด อะไรที่มันไม่ใช่นะคะ อะไรที่มันไม่ดีคือคุณปล่อยผ่านแล้วนะคะ คุณปล่อยผ่านนะ เขาก็เลยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต่อจากเนี้ยนะคะ คุณจะให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะให้ตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ จะเป็นเช่นนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันในส่วนของความรักของคนมีคู่เป็นยังไงนะคะ ความรักของคนมีคู่ พลังงานสิ่งที่โชว์ขึ้นมา คุณมันเลิศนะ คุณมันเด็ดขาด คุณมันคนเอาจริงนะคะ ไม่มาเล่นๆกับใครแล้วนะ ดูที่ผ่านมาโดนเหยียบย่ำความรู้สึกหรือคำพูดวาจาการกระทำที่รุนแรงสะเทือนต่อความรู้สึกหรือเขาสามารถทำลายความรู้สึกดีๆของคุณได้ภายในค่ำคืนด้วยการแสดงตัวตนธาตุแท้ความเห็นแก่ตัวออกมา หรือเหตุการณ์การปะทะเหตุการณ์คับขันอะไรบางอย่างได้ทำให้คุณได้เห็นตัวตนของเขาธาตุแท้ของเขานะคะ เมื่อก่อนคุณมองเขาดีมากพระเอกนางเอกมากเลย แต่ตอนนี้ได้เห็นความเห็นแก่ตัว การหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว การทอดทิ้งคุณนะคะ แล้วมันทำให้คุณรับไม่ได้ค่ะ รับไม่ได้กับนิสัยของเขา อืม พอรับไม่ได้แล้วทำไงรู้ไหม ตัดจบค่ะ นะคะ ตัดบัวแบบไม่เหลือใยเลย คุณหันหลังให้เขาแบบไม่สนใจเลย แล้วคุณก็อยู่ได้อย่างมีความสุขด้วย ณ เวลานี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่คุณกำลังโฟกัสกับการเลื่อนตำแหน่ง โฟกัสกับการพัฒนาฝีมือ โฟกัสกับการ อ่า สร้างความดูดีให้กับตัวเอง สร้างโปรไฟล์ใหม่ๆขึ้นมา เหมือนคุณกำลังอยู่ในจุดที่ต้องกอบกู้ชีวิตตัวเองขึ้นมาใหม่หลังจากที่มันพังไปเพราะผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังทำงาน มีแต่งาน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 ไปหมดเลยนะคะ จนไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องของ อ่า แฟนของคุณ คู่รักของคุณนะคะ มาดูว่าคู่รักของคุณน่ะรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เบื่อกันไหมคะนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่สนใจคุณ แล้วเขาไปสนใจอย่างอื่นมากกว่าคุณน่ะ คำว่าไปสนใจอย่างอื่นคือผลประโยชน์กับคนอื่น หน้าตาทางสังคมติดเที่ยวไหมนะติดเที่ยวมากเกินไป สัพเพเหระมากเกินไป จนลืมที่จะดูแลครอบครัว จนลืมที่จะรักษาหน้าตาของวงตระกูลของครอบครัวเอาไว้ไหมนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นความขุ่นขุ่นมัวอยู่นะคะ อืม คือตัวเขาเหมือนชอบเอาความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาให้อะนะคะ เอาหน้า เอาเรื่องที่น่าอับอายมาให้ เช่นนี้อะนะคะ โอ้แรงอยู่เหมือนกันนะคะ แรงนะ หรือเขาอาจจะนอกใจคุณอะจับได้บ่อยมากนะ บ่อย แล้วก็ พ่อปลาไหลแม่ปลาไหลนะ ไหลลื่นนะคะ อืม แต่ตอนนี้คุณไม่ทนน่ะ คุณรับไม่ได้นะคะ อืม เขาอยาก เขาอยากง้อคุณนะ เขาอยากประคองคุณไว้ เขาอยากรักษาคุณไว้ แต่ถามว่ารักคุณไหม ไม่ การง้อเพราะอะไรรู้ไหม คุณรวยอะ นะ คุณมีเงิน คุณให้ความสุขสบายกับเขาได้ คุณบันดาลความสุขให้กับเขาได้อะ คุณ number one มากอะค่ะ คุณเป็นคนเก่งอะ เขาเสียดาย เขาไม่อยากให้คุณหลุดมือไปเลยนะคะ แต่ไม่ทันแล้วนะ พูดอะไรคำไหนคำนั้นมากเลย ตัดแล้วคือตัดนะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บมาเยอะแล้ว คุณรับไม่ได้กับการโดนสวมเขา คุณรับไม่ได้กับการไม่ให้เกียรติต่อคุณนะคะ พฤติกรรมที่แสดงความหยาบ แสดงความเห็นแก่ตัว แสดงความเจ้าชู้ หรือหลายสิ่งหลายอย่างมัน โอ้โห หลายๆ หลายๆคดีนะคะ <laughs> รวมกันอยู่ในคนคนเดียว มันเป็นอะไรที่คุณคิดว่าคุณให้เวลามามากพอ แล้วคุณได้เห็นเขาอย่างถ่องแท้ อย่างชัดเจนแล้ว ทำให้พอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คุณโฟกัสที่ชีวิตตัวเองมากนะคะ ดูสุขุมมากขึ้น คุณสุขุมมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น และที่สำคัญก็พยายามที่จะทำงานสู้ชีวิตมากๆในชีวิตของคุณน่ะ แต่ก็สู้แล้วได้ดีค่ะ สู้แล้วได้ ได้ความสุขนะคะ นี่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความรักของคนมีคู่คือ no สน no care แล้วนะคะ คุณขอเอาเวลาทั้งหมดมาสู่การทำงาน ไม่ขอหันกลับไปมองอะไรใดๆอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าหมดเวลาระหว่างคน ระหว่างคุณกับเขาอะหมดเวลากันแล้วนะคะ เนาะ ตอนนี้คุณขอ move on นะคะ ขอไปสร้างความรุ่งเรืองให้กับตัวเอง ขอไปเจอสิ่งใหม่ๆที่มันคู่ควรมากกว่านี้นะคะ นี่คือเรื่องราวนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณมากๆในการติดตามนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักได้เลยนะคะ อ่า อ้อจะแปะลิงก์ของ ไลน์ เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ มันจะมีสาม อ่า สามเหลี่ยม เป็นลูกศรสามเหลี่ยมอะนะคะ แล้วคุณก็คลิกเข้าไป แล้วก็จะแปะไลน์ไว้ให้ พอดีว่าบางครั้งอ้อทำคลิปอะไม่สามารถที่จะตัดต่อด้วย ด้วย ด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะ ในเรื่องของเทคนิค ในเรื่องของโทรศัพท์นะคะ อืม บางทีมันช้านะคะ ทำเสร็จอ้อก็อัปโหลดให้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้ามีเวลาอ้อก็จะแบบมานั่งตัดต่อให้อะไรเงี้ย แล้วแต่ แล้วแต่จังหวะนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้รับชมคลิปให้ไวที่สุดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เราเจอกันนะคะทุกคน เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ